กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับผมนะครับมาที่ของวันนี้ก็ เออ ผมจะมาเล่นแบบ ที่ชื่อว่า Bee Swarm นะครับ เดี๋ยว คนที่ชื่อ ยู ยู ไอ เนี่ย นะครับ อย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยนะครับ วันนี้ คือแบบนี้ผม อ่า มาลองดูนะ แบบนี้ก็จะเป็น อ่า แบบใหม่นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืม นะครับ แบบนี้คือ ผมก็จะไม่ขอลงบ่อยนะครับ แต่ก็ คือคลิปนี้ผม บอกได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวไปต่อ ต่อไปนะ โอเค เดี๋ยว ผมขอ รีวิวแบบนี้ก็แล้วกัน ซึ่ง อ่า นี่ครับ อืม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผม อ่า มาอัดนะครับ ก็แบบนี้ อ่า ถามว่าเป็นทางการไหม ยูยูนะ เป็น เป็นช่องที่มีชื่อว่า อ่า เอ็ม โอ อะไรสักอย่างนะ channel ก็เดี๋ยว ผมขอทำ เหตุแล้วกัน เดี๋ยวนะ โอเค ทำ quest ก่อน quest ก่อน โอเค ต่อมาครับ โอเค มาเดี๋ยวทำต่อเลย รีบทำนะครับ นี่ โอเค
ผมเลยอยากรู้จริง
นี่ทำเลย โอเค โอ้ วันนี้ เออ แม่ง โห ได้เท่าไหร่วะ เออนะครับ อืม ตอนนี้ได้ โอเค ก็วันนี้คือผมได้บอกว่า ตอนเนี้ย เรื่องวันเนี้ย เออ คือวันนี้เนี่ย โอ้โห ใครวะเนี่ย โอ้ ชิบหาย โอ้ ดูดิ โอ้โห คุณลองนึกดู โคตรเยอะเลย โคตรทำมาได้ไงเนี่ย โห คนนี้ดิ เออ นะครับ เจริญ โอเค ทำต่อ ทำต่อหนึ่ง นะ ยังไงผมก็จะมา ถ้าแบบนี้ก็ อาจจะสักครู่นะ ขอเก็บของเขาก่อน หนึ่ง โอเค เก็บ เก็บ เก็บนะ โอเค แป๊บหนึ่ง โอเค ทำ ทำ ตอบมานะครับ อืม เฮ้ย เต็มละ เต็มแล้ว เต็มแล้ว โอเค ต่อมานะครับ เก็บต่อ ใช่ แต่แต่โอเค โอ้โห โอเค ได้เงินพอยังท่านผู้ชม เงินพอยังวะตอนนี้ โอเค งานต่อ หนังสือเพิ่ม โอเคครับ โอ้ my god อืม คือวันนี้ผมก็ก็อยากว่าจะทำคลิปดีๆขึ้นมาครับ อืม เดี๋ยวก่อน โอเค ผมว่ามันต้องทำเพิ่มอีกอันหนึ่ง โอเคนะครับ ต่อไปก็ ได้ห้าอันละ ขอเข้าไปข้างในกัน เออเดี๋ยวกดทำเค้กแล้วกัน เออวันนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้แม่ง สุดยอด เละเลย นี่เยอะชิบหาย สามสิบกว่า ทำกัน โอเค ต่อมา อันนี้ ผมก็จะทำต่อนะครับ ซึ่งวันนี้ นะ โอเคต่อมา ขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่ โอเค อะไรวะ เฮ้ย โอ้ย เชียร์ละเชียร์ละเชียร์ละเชียร์โอเคไอชิบหายโอ้โอ้โอ้ย คุณผู้ชมโอ้ไอชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เฮ้ยจะ โอ้โหไอชิบหายโอ้ย เชียเอ้ย โอ้โหแม่ง ฆ่าดิฆ่าดิฆ่าดิ ฆ่าดิไอ้ห่าฆ่าดิฆ่าดิฆ่าดิโอ้โอ้โอ้ย นะ ตีดิตีดิ โอ้ย ชิบหายแล้ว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  ชิบหายแล้วกู โอ้แม่งมันไม่กระเลื่อนเลย โอ้ยตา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 ยคุณคุณไม่เอาละโอ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย โอ้ my god กูไปไม่ได้กูไปไม่ได้โอ้ย ตายฮะเกือบตายเลยอ่ะ โอ้ ตายคุณ แย่จริงเนี่ย โอ้ย หายก่อน โอ้โห โอเค โอเคได้ละ ไงต่อโอเคเดี๋ยวผมขอทำ ให้ได้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ย วันนี้โอ้แม่งสองพันห้าโอเค นะครับ อืม เดี๋ยวขอปลากลัวนี้ก่อน หนึ่ง โอ้โห ปลากลัวดิ โอเคกูจะ เจริญผู้ชม โอเคเดี๋ยวกูต้องทำ quest อะไรมันอีกวะ อะไรวะหนึ่ง ขอซื้อนี่แพ็กเกจเพิ่มก่อน นะ เฮ้โอ้โหแม่ง เจริญจริงโอเคคลิปใกล้หมดแล้วโอเค โอเคนะครับอืม ยังไงก็เดี๋ยวผมคลิปนี้ผมต้องให้ลงตอนเที่ยงโอเค โอ้โหวันนี้ ชีวิตนี้คุณลองนึกดูดิ แย่จริงนะ รอก่อน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอมีเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็คง อีกไม่นานนะโอเคครับไว้เจอกันใหม่นะครับต่อเลยก็คลิปหน้านะครับผมจะทำอะไรบ้างมาดูกัน เออโอเค ก็เดี๋ยว ผมจะ ทำคลิปใหม่นะครับ อ่า โอเค บาย